สำหรับคนที่ ยังไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ฟังเรื่องอะไรวันนี้คุณจะได้เรียนเรื่องการบังคับตน ฉันชอบสอนเรื่องนี้เพราะว่าฉันเชื่อว่าผลของพระวิญญาณทั้งหมดนั้น เกิดมาจากความรัก ฉันคิดว่าผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์คือความรักและส่วนที่เหลือก็เป็นมุมมองด้านอื่นๆของความรักทุกอย่างจะอยู่ในที่ของมันด้วย การบังคับตนวันนี้คุณจะได้รู้ว่ามันทำงานยังไงเรามาดูในกาลาเทียบทที่5ข้อ22 23ฝ่ายผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น เป็นการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สำเร็จสมบูรณ์แบบคือ เพราะฉะนั้นประเด็นก็คือถ้าคุณได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์และดำรงชีวิตอยู่ในการทรงนำของพระวิญญาณคุณก็จะได้เห็นสิ่งเหล่านี้เข้ามาในชีวิตของคุณความรักความปลาบปลื้มใจความยินดีสันติสุขความอดกลั้นใจทั้งการอดกลั้น ความรู้สึก ความปราณีความดี ความสัตย์ซื่อ ความสุภาพอ่อนน้อมซึ่งก็คือความถ่อมตัวถ่อมใจการรู้จักบังคับตน เรื่องอย่างนี้ไม่มีธรรมบัญญัติ ห้ามไว้เลยพูดง่ายๆพระองค์ตรัสว่ารู้ไหมถ้าเจ้าสามารถดำเนินชีวิตตามนี้แม้แต่มารซาตานเองก็แทบจะหาจุดที่กล่าวโทษเจ้าไม่ได้เลย คุณรู้ไหมถ้าเราจดจ่อกับเรื่องไหนเราก็จะพัฒนาตัวเองในเรื่องนั้น ฉันได้เข้าใจเมื่อ15ปีที่แล้วว่าฉันจดจ่อกับหลายอย่างในชีวิตของฉันแต่ไม่ได้จดจ่อในการดำเนินชีวิตในความรักเลย แทบจะไม่เลย ฉันได้ฟังคำสอนเรื่องนี้ฉันพูดถึงเรื่องนี้ฉันบอกคนอื่นว่าฉันรักเขาแต่ฉันก็มาถึงจุดที่ฉันไม่ได้ยอมรับความจริงว่าตัวเองก็ไม่ได้เข้าใจเรื่องนี้มากสักเท่าไหร่ความรักไม่ใช่แค่เรื่องที่เราเที่ยวพูดไปทั่วแต่เป็นการปฏิบัติต่อผู้อื่นลักษณะที่เราปฏิบัติต่อผู้อื่น ดังนั้นฉันก็เลยเริ่มจดจ่อไปที่เรื่องการดำเนินชีวิตในความรักและผลที่เกิดจากการจดจ่อในเรื่องนี้ฉันเชื่อว่าด้วยความช่วยเหลือจากพระเจ้าทำให้เติบโตอย่างเต็มที่ในเรื่องนี้ในช่วง15ปีที่ผ่านมาเรื่องใดก็ตามที่คุณไม่จดจ่อจริงๆมันก็จะไม่พัฒนาขึ้นในชีวิตคุณได้เลยดังนั้นถ้าคุณมีเรื่องอะไรในชีวิต ที่คุณรู้สึกจริงๆว่าคุณต้องการการบังคับตนมากกว่านี้อย่างนั้นที่นี่ก็เหมาะกับคุณมากเลยและคุณก็ไม่ต้องเริ่มคิดในใจถึงคนนั้นน่าจะได้มาที่นี่คนนี้น่าจะได้มาที่นี่คนโน้นน่าจะได้มาที่นี่คนเหล่านั้นที่คุณคิดว่าเขาไม่มีการบังคับตนเองเพราะว่าตอนนี้คุณอยู่ที่นี่แล้วพระเจ้าทรงมีพระดำรัสถึงคุณและพระองค์ก็จะทรงตรัสกับฉันด้วยเหมือนกัน ฝึกที่จะเป็นผู้สืบหาผลที่ดี เวลาที่ฉันไปซื้อผลไม้ฉันก็จะเลือกดูให้ดี เพราะฉันเจอว่าบางครั้งถึงแม้ว่า ผลไม้ลูกนั้นภายนอกจะดูดีแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าข้างในจะดีด้วย คริสเตียนหลายคนสามารถแต่งกายภายนอกให้ดูดีมาถึงที่โบสถ์ใช้คำพูดที่ สวยงามฝ่ายวิญญาณสวมสร้อยไม้กางเขนติดสติกเกอร์ตัวใหญ่ที่รถแต่ไม่ได้หมายความว่าจะมีผลอะไรข้างในฉะนั้นการที่เราเข้าโบสถ์ก็ไม่ได้หมายความว่าจิตใจของเราจะบริสุทธิ์เราไม่ได้เติบโตขึ้นจากการที่เรามีพระคัมภีร์สักเล่มหรือการสวมเครื่องประดับของคริสเตียนคุณจะรู้จักเขาได้จากผลของพวกเขาเราจะต้องใส่ใจมากขึ้นที่จะสังเกตผลในชีวิตของพวกเขาและเราต้องใส่ใจกับผลของเราเองด้วย ก่อนที่เราจะไปมองหาผลของคนอื่นเราต้องมองหาผลที่บ้านของเราเองก่อน วันนี้มีใครในที่นี้อยากจะเติบโตขึ้นในเรื่องการบังคับตนเองบ้าง เอาล่ะ บางครั้งเราก็จะมีบางเรื่องที่เราอลุ่มอล่วย ที่เรามักจะหาข้อแก้ตัวให้กับตัวเองว่าคือฉันควบคุมตัวเองในเรื่องนี้ไม่ได้ ประการแรกเลยฉันอยากจะบอกว่าข้ออ้างนั้นไม่ใช่ความจริง คุณควบคุมตัวเองได้ถ้าคุณอยากทำจริงๆคุณไม่ต้องรอให้อยากก่อนมันเป็นเรื่องที่ต้องสำคัญสำหรับคุณ ฉันอยากจะยกตัวอย่างสั้นๆให้คุณได้เข้าใจ มีใครชอบไอศครีมบ้าง เยี่ยมเลยคราวนี้คุณสนใจฟังฉันละ ใช่แล้วคุณบอกว่าฉันชอบไอศครีมนั่นเป็นจุดอ่อนของฉัน ฉันปฏิเสธไอศครีมไม่ได้เลย และฉันก็บอกคุณว่าได้สิคุณตอบว่าโอ้ไม่ฉันทำไม่ได้ฉันชอบมันมากจริงๆเอาละฉันจะพิสูจน์ให้ว่าคุณปฏิเสธไอศครีมได้จริงๆลองคิดภาพว่าคุณอยู่ในร้านไอศครีมที่ใหญ่ที่สุดในโลก เขามีสารพัดไอศครีมมีครบทุกรส มากกว่าที่คุณจะจินตนาการได้ พนักงานที่เคาน์เตอร์บอกว่าจะรับอะไรดีครับสั่งมาได้เลยเดี๋ยวเราจัดการให้ และคุณก็สั่งไปพนักงานก็ทำไอศครีมที่ใหญ่ที่สุดครีมเยิ้มที่สุดเท่าที่คุณเคยเห็นมา เขาส่งให้คุณพร้อมกับช้อนอันหนึ่งคุณกำลังน้ำลายไหลจนแทบจะรอไม่ไหว เอาละคำถามของฉันก็คือคุณสามารถวางไอศครีมไว้แล้วเดินออกมาโดยไม่กินเลยได้ไหมคุณบอกไม่ได้ โอ้ฉันทำไม่ได้แน่โอเคเอาละเรามาเพิ่มอะไรนิดหน่อยในเรื่องนี้ ตอนที่คุณกำลังจะยื่นช้อนเข้าในปากคุณได้ยินเสียงคลิก แล้วก็รู้สึกว่ามีโลหะเย็นๆจ่ออยู่ที่หัวของคุณ ตรงมุมหางตาด้านซ้ายแล้วคุณก็เหลือบไปเห็นมือใหญ่ๆที่มีแต่ขนกำลังถือปืนเล็งมาที่คุณ เขาบอกคุณว่าถ้าเธอกินไอศครีมนี้ฉันจะยิงให้หัวกระจุยแน่ ทีนี้ฉันขอถามคุณอีกครั้งว่าคุณปฏิเสธไอศครีมนั้นได้หรือยัง มันสำคัญมากสำหรับเราที่จะเรียนรู้ ว่าเราสามารถทำสิ่งที่ถูกต้องได้ด้วยความช่วยเหลือจากพระเจ้า เรามาทำความเข้าใจในเช้านี้ว่าพระเจ้าจะไม่บอกให้เราทำอะไรก็ตามโดยที่จะไม่ให้เราสามารถทำสิ่งนั้นได้ด้วย มันน่าตลกมากแค่ไหนสำหรับพระเจ้าที่จะบอกว่าเราอยากให้เจ้าทำนั่นทำนี่แต่โอ้ลืมไปว่าเจ้าทำไม่ได้อย่างนั้นเราจะนั่งหัวเราะคอยดูความล้มเหลวของเจ้าละกันพระเจ้าตรัสว่าคุณทำได้เราเองที่เป็นคนบอกว่าทำไม่ได้ตราบใดก็ตามที่เราเชื่อว่าเราทำไม่ได้ เราก็จะทำไม่ได้ฉันอยากจะแนะนำให้คุณเริ่มต้นด้วยการพูดออกมาดังๆวันละหลายๆครั้งว่าฉันมีผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในตัวฉัน ฉันจะร่วมมือกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะพัฒนาผลนั้นทุกๆวันทุกๆวันฉันเติบโตในผลของพระวิญญาณฉันดำเนินชีวิตในความรักความปลาบปลื้มใจสันติสุขความอดกลั้นใจความปราณีความดีความสัตย์ซื่อความสุภาพอ่อนน้อมการรู้จักบังคับตนฉันเป็นคนที่บังคับตัวเองได้ พูดพร้อมกันฉันดำเนินชีวิตในความรัก ความปลาบปลื้มใจ สันติสุขความอดกลั้นใจความปราณี ความดี ความสัตย์ซื่อ ความสุภาพอ่อนน้อม การรู้จักบังคับตน ฉันบังคับตัวเองได้ ทีนี้ ทำไมมันถึงสำคัญมากที่เราต้องพูดออกมาดังๆ เพราะว่าพระคัมภีร์สอนเราว่าเราจะได้ในสิ่งที่พระเจ้าตรัสไว้ว่าเรามีแล้วแต่ฉันก็คิดว่าเราจะต้องเรียนรู้ที่จะพูดสิ่งที่พระเจ้าทรงตรัสด้วย ความตายความเป็นอยู่ที่อำนาจของลิ้นและบรรดาผู้ที่รักมันก็จะกินผลของมันเพราะฉะนั้นถ้าคุณพูดเรื่อยๆว่ารู้ไหมฉันไม่อดทนเลย ฉันเป็นคนไม่ค่อยอดทนเท่าไหร่นัก หรือคุณบอกว่าฉันบังคับตัวเองไม่ได้ช่วยไม่ได้จริงๆถ้าฉันได้กินคุกกี้สักชิ้นหนึ่งฉันก็ต้องกินไปจนครบโหลหนึ่ง คือลองคิดดูว่ามันไร้สาระขนาดไหนคุณมีฤทธิเดชแห่งจักรวาลนี้อยู่ในตัวแล้วแต่กลับบอกว่าคุณปฏิเสธคุกกี้ไม่ลงเนี่ยนะ ฉันหมายถึงคุณสามารถทำอะไรก็ได้ที่คุณอยากจะ ทำจริงๆฉันจะยกตัวอย่างอีกเรื่องหนึ่ง เอาอย่างนี้กันแล้วกันถ้าฉันจะถามว่ามีใครบ้างที่เวลาไม่มีใครเห็นคุณจะมีพฤติกรรมบางอย่างที่ไม่ควรทำต่อหน้าคนอื่น เอาละขอร้องนะซื่อสัตย์กับตัวเองหน่อย แล้วสมมุติว่าคุณกำลังโมโหสุดๆในบ้านของตัวเอง คือคุณกำลังโมโหทุกคนคุณตะโกนใส่ลูกๆคุณทั้งเดือดดาลแล้วก็โมโหคุณโกรธมาก คุณพูดทุกอย่างที่จะคิดได้ออกมาคือคุณกำลังฉุนมากกำลังโมโหแบบสุดๆแม่ชักจะเบื่อแล้วก็เหนื่อยกับเรื่องพวกนี้เต็มทีแล้วพวกลูกๆจะต้องทำความสะอาดให้หมดในเรื่องพวกนี้แม่เอือมเต็มทนแล้วแล้วจู่ๆกริ่งหน้าบ้านก็ดังขึ้นคุณแอบมองรูเล็กๆว่าใครมาแล้วก็เห็นว่าเป็นฉัน ทีนี้ฉันอยากจะถามคุณว่าคุณจะสามารถเปลี่ยนอารมณ์ได้รวดเร็วขนาดไหน ใช่ไหม ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าเราจะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้โดยที่ใช้เวลาไม่ถึง30วินาทีเลย คุณจะเปิดประตูออกมาโอ้อาจารย์จอยซ์ ขอบคุณพระเจ้า ว้าวอัศจรรย์จริงๆขอบคุณพระเยซู ลูกมาดูซิว่าใครมาลูกต้องไม่เชื่อแน่ๆว่าใครมาหาเรา <laughs> มีใครเข้าใจที่ฉันพูดบ้าง เห็นไหมปัญหาก็คือเราจะทำตัวดีมากเวลาที่เราอยู่ใกล้คนที่เราอยากให้เขาประทับใจ แต่มีอย่างหนึ่งที่เราต้องเข้าใจ พระเจ้ามองเห็นทุกอย่าง แค่พระคุณกลับไปที่บ้านและปิดประตูก็ไม่ได้หมายความว่าพระองค์ไม่ได้อยู่ที่นั่น และถ้าเราควรจะต้องใช้ชีวิตให้ประทับใจใครสักคนก็น่าจะเป็นพระเจ้า ฉันไม่คิดว่าจะมีใครได้รับชัยชนะที่แท้จริงในชีวิตจนกว่าเขาจะได้เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตในสายตาของผู้ที่มองดูตลอดเวลาผู้นั้นที่มองเห็นทุกอย่างฝึกดำเนินชีวิตเพื่อพระสิริของพระองค์เพื่อพระเกียรติของพระองค์ไม่ใช่แค่ให้ใครประทับใจ ฝึกบังคับตัวเองเพื่อให้เห็นแก่ความรักของพระเจ้าพระเยซูตรัสว่าถ้าท่านรักเราท่านก็จะเชื่อฟังเราฉันเชื่อจริงๆว่าเรา รักพระเจ้าในหลายระดับ คุณอาจจะเริ่มต้นรักพระเจ้านิดหน่อยและหวังว่าในช่วงที่คุณเติบโตในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าคุณก็จะรักพระองค์มากขึ้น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 จนถึงจุดที่คุณรักพระเจ้ามากจนไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไง และเมื่อคุณรักใครสักคน คุณก็อยากทำในสิ่งที่เขาอยากให้คุณทำถึงแม้ว่าจริงๆแล้วคุณก็ไม่ได้อยากทำมากเท่าไหร่แต่คุณก็อยากทำให้เขาสบายใจ ว่าที่คุณทำก็เพราะว่าคุณรักเขา2โครินธ์บทที่5ข้อ14 15อีกอย่างหนึ่งการบังคับตนก็เป็นเพื่อนของคุณ ไม่ใช่ศัตรู ไม่ใช่บางอย่างที่ทุกครั้งที่คุณได้ฟังโอ้การบังคับตน โอ้โห ฉันค่อนข้างกล้าพูดได้เลยว่ามีคนที่ไม่ยอมมาวันนี้เพราะหัวข้อที่ฉันจะสอน คือด้วยความเป็นไปได้ที่ว่าคืออย่างนี้ ฉันหมายถึงอาจจะมีบางคนบอกว่าคือฉันมีปัญหาชีวิตฉันต้องการคำหนุนใจมากกว่า <laughs> นึกออกไหมคำสอนแบบนี้ไม่ใช่ของหวาน เป็นเรื่องของคนที่โตแล้ว สิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้อาจจะไม่น่าสนุกเท่าไหร่ แต่ในที่สุดแล้วก็จะเกิดผลของสันติสุขแห่งความชอบธรรมแก่ผู้ใดก็ตามที่ได้ฝึกฝนในเรื่องนี้คุณอยากจะอยู่ตรงนี้ตลอดชีวิตที่เหลือเลยเหรอ หรืออีก1 ปีหรือ2 ปีนับจากนี้ คุณอยากจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่มีสันติสุขและความชื่นชมยินดี มีความหวังและมีกำลังหรือเปล่า คือมีแต่คนที่ไม่มีความคิดเท่านั้นที่คิดว่าตัวเองยังจะทำเหมือนเดิมแต่ได้รับผลที่แตกต่างจากเดิม ถ้าคุณอยากจะได้รับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอย่างนั้นคุณก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมของคุณ คุณต้องเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนคำพูด เปลี่ยนท่าที เปลี่ยนนิสัย และพระเจ้าจะช่วยคุณ มันจะไม่เหมือนการงานฝ่ายเนื้อหนังที่ฉันจะบอกว่าฉันจะบังคับตัวเอง พระเจ้าค่ะ ลูกจะบังคับตัวเอง ไม่ คุณทำไม่ได้หรอก คุณต้องศึกษาว่าพระคัมภีร์กล่าวไว้ว่ายังไง และทูลพระเจ้า พระเจ้าลูกอยากทำอย่างนี้เพื่อพระเกียรติและพระสิริของพระองค์ ลูกยังมีปัญหาเรื่องนี้อยู่ ลูกต้องการให้พระองค์ช่วย ในเรื่องไหนก็ตามที่คุณอ่อนแอ เรื่องไหนก็ตามที่คุณคิดว่าเป็นการทดลองสำหรับคุณ อย่างหนึ่งที่ดีที่สุดที่คุณทำได้ ก็คือการอธิษฐานล่วงหน้าก่อนในเรื่องนั้น พระเยซูตรัสกับสาวกว่าจงอธิษฐานเพื่อไม่ให้ท่านถูกทดลอง มันไม่มีประโยชน์เลยสักนิดถ้าคุณจะพูดว่าฉันหวังว่าฉันจะไม่ถูกทดลอง ฉันรับรองได้เลยว่าคุณต้องถูกทดลองแน่นอน ตลอดชีวิตของคุณ ตลอดชีวิตของฉัน คุณจะต้องเจอการทดลองที่ยากลำบาก แต่เราสามารถอธิษฐานล่วงหน้า เพราะอย่างนี้เองถึงได้สำคัญมากที่เราต้องใช้เวลากับพระเจ้าทุกๆเช้า คุณบอกว่าก็ฉันเป็นคนตื่นสาย อย่างนั้น ก็เลิกซะ เพราะความจริงก็คือถ้าคุณไม่ได้เริ่มต้นวันอย่างถูกต้อง ช่วงเวลาที่เหลือมันก็จะแย่เอามากๆ ฉันจะไม่มาทำลายทฤษฎีเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตของคุณ คือถ้าคุณจะรู้สึกดีในตอนเย็นมากกว่าในตอนเช้าก็ไม่มีปัญหา คุณจะใช้เวลาส่วนใหญ่กับพระเจ้าในตอนกลางคืนก็ได้ที่จะศึกษาอะไรหลายอย่างแต่อย่างน้อย ถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยการให้เวลากับพระองค์5 นาทีในตอนเช้า ทูลพระองค์ว่าพระเจ้าลูกต้องการพระองค์ ลูกไม่รู้เลยว่าจะผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดีไหมถ้าไม่มีพระองค์ในวันนี้ หลานสาวคนหนึ่งของฉันอายุ10 ขวบ แล้วเธอก็มีนิสัยคล้ายๆกับคุณย่าของเธอมาก ยกเว้นที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ต้องทำงานในชีวิตของฉันนาน 68 ปี ส่วนเธออายุ10 ขวบ เธอยังต้องเจออะไรอีกหลายอย่าง แล้วแม่เธอจะพูดตลอดเวลาว่ารู้ไหม ลูกเหมือนคุณย่ามากเลย ลูกรู้ไหมว่าคุณย่าก็ฝึกควบคุมตัวเองได้ดีมาก แล้วเมื่อไม่นานมานี้เองหลานสาวเขาให้เกียรติฉันมากด้วยการบอกแม่ของเธอว่า แม่คิดว่าคุณย่าพอจะมีเวลาสอนหนูสักเดือนละ2 ครั้งไหม ฉันรู้สึกประทับใจมาก ฉันก็เลยนั่งกับเธอและ สิ่งแรก ที่เราคุยกันฉันบอกเธอว่าย่าอยากให้หนูฝึกสร้างนิสัยที่จะใช้เวลา5นาทีแรกในทุกเช้า กับพระเยซู โอเคไหม ทูลพระองค์ว่าหนูอยากให้พระองค์ช่วยควบคุมอารมณ์ของหนูวันนี้หนูอยากให้พระองค์ช่วยควบคุมคำพูดของหนูวันนี้หนูอยากจะเป็นอย่างที่พระเจ้าอยากให้หนูเป็นพระเจ้าโปรดช่วยหนูด้วยคุณจะไม่ได้ความช่วยเหลือจากพระเจ้าถ้าคุณไม่ขอ อย่าคิดเอาเองที่เจ้าไม่มีเพราะเจ้าไม่ได้ขอ อาเมนไหมเพราะฉะนั้นสมมุติว่าเรามีจุดอ่อนเรื่องของหวานอะไรอย่างนี้คุณพูดตลอดเวลาว่าฉันอยู่ห่างจากขนมไม่ได้เลยฉันทำไม่ได้มันเป็นจุดอ่อนของฉันช็อกโกแลตก็เป็นสิ่งที่ผูกมัดฉันนึกออกไหมเราใช้เวลานานหลายต่อหลายปีกับการพูดอะไรผิดๆ ดูเหมือนว่าปากเป็นอวัยวะที่ควบคุมได้ยากที่สุดว่าจะเอาอะไรเข้าไปหรือจะเอาอะไรออกมา ฉันหมายถึงเป็นอวัยวะเล็กๆแต่สร้างปัญหาได้มากมาย อาเมนไหม เพราะฉะนั้นคุณควรจะเริ่มต้นด้วยการพูดว่าฉันมีผลของการบังคับตนฉันสามารถควบคุมตัวเองได้ฉันเป็นคนที่บังคับตัวเองได้ถ้าฉันอยากกินคุกกี้ฉันก็จะกินคุกกี้แต่ฉันหยุดได้เมื่อฉันควรจะหยุดฉันจะไม่ใช้เงินที่ฉันไม่มีฉันเป็นคนที่มีวินัยฉันจะดูแลบ้านให้สะอาดฉันจะดูแลรถฉันจะดูแลร่างกายถึงแม้ว่าในช่วงแรกมันอาจจะยังไม่ใช่ความจริงเลย และมารซาตานก็อาจจะบอกว่าเจ้ามันหลอกตัวเอง คุณจะบอกว่าไม่ยังไงฉันก็จะพูดเหมือนว่ามันได้เกิดขึ้นจริงๆ และคุณก็อธิษฐานว่า พระเจ้าช่วยลูกด้วยช่วยลูกด้วยช่วยลูกด้วยฉันคิดว่าเมื่อไหร่ที่คุณอธิษฐานแล้วทูลอย่างนั้น พระเจ้าก็จะเข้ามาทำงานในชีวิตของคุณมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยถ้าเราจะอธิษฐานว่าโอ้พระเจ้าช่วยให้ลูกบังคับตัวเองด้วยและพอเจออีก3คนก็เที่ยวไปบอกเขาว่าคุณควบคุมตัวเองไม่ได้เลย มีใครเคยคิดแบบนี้กับตัวเองบ้างว่าคุณไม่มีวินัยหรือบังคับตัวเองไม่ได้ลองดูกันว่ามีใครคิดแบบนั้นกับตัวเองเป็นปกติบ้างเอาละเห็นไหมว่าแค่เริ่มต้นคุณก็ผิดแล้วฉะนั้นถ้าไม่มีเรื่องอื่นแล้วเรามาเจาะลึกเรื่องนี้ให้ชัดไปเลยดีกว่า ฉันไม่อยากให้คุณคิดแบบนั้นอีกต่อไป ฉันไม่อยากให้คุณพูดอะไรแบบนั้นอีกถ้าคุณอยากมีในสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้คุณมีคุณก็ต้องเห็นพ้องกันกับพระเจ้า เลิกเห็นพ้องกับมารซาตานถ้าคุณไม่อยากเห็นแผนการของมันในชีวิตของคุณ พูดพร้อมกันฉันบังคับตัวเองได้ ฉันพร้อมที่จะบังคับตัวเอง พระเจ้าช่วยให้ฉันบังคับตัวเองได้ ทีนี้ฉันค่อนข้างจะรับรองได้เลยว่าถ้าคุณฝึกพูดแบบนั้น วันละ 2-3 ครั้ง คุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณ ให้คุณเพิ่มคำอธิษฐานเรื่องนี้ลงไปทูลขอให้พระเจ้าช่วยคุณเห็นไหมถ้าคุณจดจ่อไปที่ฉันบังคับตัวเองไม่ได้คุณก็จะบังคับตัวเองไม่ได้ไปเรื่อยๆแต่ถ้าคุณเริ่มเชื่อในสิ่งที่พระคัมภีร์กล่าวไว้ คุณก็จะได้เห็นผลที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณอาเมนไหมเรื่องนี้ดีมากใช่ไหมฉันสามารถบังคับตัวเองได้ พระเจ้ามอบการบังคับตนให้เราแล้ว2 โครินธ์บทที่5ข้อ14ถึง15เพราะว่าความรักของพระคริสต์ได้ครอบครองเราอยู่เพราะเราคิดเห็นอย่างนี้ว่ามีผู้หนึ่งได้ตายเพื่อคนทั้งปวง ฉันชอบมาก เหตุฉะนั้นคนทั้งปวงจึงตายแล้วและพระองค์ได้ทรงวายพระชนเพื่อคนทั้งปวงเพื่อคนเหล่านั้น ที่มีชีวิตอยู่จะไม่ได้อยู่เพื่อประโยชน์แก่ตัวเองอีกต่อไปแต่จะอยู่เพื่อพระองค์ผู้ทรงสิ้นพระชนและทรงเป็นขึ้นมาเพราะเห็นแก่เขาทั้งหลาย พระเยซูทรงสิ้นพระชนเพื่อที่เราจะได้ไม่ใช้ชีวิตแบบเห็นแก่ตัวอีก ต่อไป พระองค์ทรงสิ้นพระชน ทรงสิ้นพระชนเพื่อให้เราตายต่อสิ่งที่ไม่ดีสำหรับเราด้วยการพูดง่ายๆว่าไม่ ไม่ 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 ฉันบังคับตัวเองได้ มารซาตานมันจะบอกว่าโอ้เธอตื่นเช้าไม่ไหวหรอกเธอไม่ใช่คนที่ตื่นเช้าคุณตอบไปเลยว่างั้นคอยดูกันละกัน พรุ่งนี้ฉันจะตื่นเช้าฉันจะใช้เวลากับพระเจ้า ความรักของพระเยซู ควบคุมเราไว้ยิ่งคุณรักพระเจ้ามากเท่าไหร่ คุณก็อยากควบคุมตัวเองมากเท่านั้นเรามาพูดถึงเรื่องนี้กันเงินคุณจัดระบบการเงินยังไงบ้างคุณควบคุมตัวเองเรื่องการใช้เงินได้ไหม คุณจะเลื่อนความต้องการของตัวเองไปก่อนได้ไหมหรือคุณเจอบางอย่างที่คุณอยากได้คุณต้องซื้อให้ได้เดี๋ยวนี้เลยไม่ว่าคุณจะมีเงินพอหรือไม่คุณก็เลยหยิบ credit card ขึ้นมา รูดไปเลยครั้งหนึ่งพอเสร็จจากชิ้นนั้นก็มีชิ้นใหม่เข้ามาพอชิ้นนี้จบก็มีชิ้นใหม่เข้ามาคุณก็ไปซื้อชิ้นใหม่แล้วก็ผ่อนจ่ายของเก่า มันทำให้คุณกดดัน มันฉกการดำเนินชีวิตของคุณกับพระเจ้าไปคุณรู้ไหมว่าคำตอบคืออะไรรัดเข็มขัดแล้วใช้หนี้ให้หมด ฉันคิดว่าส่วนที่สนุกที่สุดเกี่ยวกับการเทศนา ก็คือการได้เห็นปฏิกิริยาของผู้ฟังเวลาฉันพูดบางประโยคออกไป ได้ยินไหมถ้าฉันบอกว่าอธิษฐานทูลขอพระเจ้าให้เกิดปาฏิหาริย์ให้คุณหลุดจากหนี้ได้คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ที่นี่คงจะเต็มไปด้วยเสียงโห่ร้อง แต่พอฉันบอกว่ารัดเข็มขัดแล้วก็ใช้หนี้ให้หมดซะทุกคนก็จะ ประหนึ่งว่าประโยคนี้ทำให้ระบบร่างกายเราช็อกไปเหมือนกับ อะไรนะคุณอยากให้ฉันจัดการกับปัญหาของฉันเองเหรอ ฉันรู้สึกประหลาดใจกับชายพิการในยอห์นบทที่5เสมอที่เขานอนอยู่ข้างสระน้ำนาน38ปี และพอพระเยซู มาจัดการกับเหตุการณ์นี้อย่างแรกเลย เจ้านอนอย่างนี้มานานเท่าไหร่แล้วชายคนนั้นตอบว่า38ปีพระองค์ตรัสว่าเจ้าปรารถนาจะหายโรคหรือ เจ้าปรารถนาจะหายโรคจริงๆหรือ หลังจากที่พูดคุยสักระยะเขาก็บอกเหตุผลต่างๆนานา พระเยซูตรัสว่าจงลุกขึ้น ยกแคร่ของเจ้า เดินไปเถิด ฉันคิดว่าคำสอนตรงนี้ ต้องการให้เราลุกขึ้นปลุกไฟในตัวเองลุกขึ้นจากความเกียจคร้าน ขี้เกียจนิสัยเสื่องซึมแล้วก็ทำความสะอาดความวุ่นวายที่คุณก่อขึ้นด้วยความช่วยเหลือจากพระเจ้า คือจริงอยู่พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ทำการอัศจรรย์ได้แต่เราพึ่งเรื่องนี้มากเกินไป พระเจ้าลูกต้องการปาฏิหาริย์ลูกต้องการปาฏิหาริย์ลูกต้องการปาฏิหาริย์แต่บางครั้งคุณก็ต้องลุกขึ้นทำอะไรสักอย่างด้วย อาเมนไหม คุณจะตื่นเต้นกับเรื่องนี้มากกว่านี้ในอีก1 ปีข้างหน้าหรือมากกว่านั้น คุณดูแลตัวเองยังไง คุณนอนหลับครบ 7-8 ชั่วโมงต่อคืนหรือเปล่า คุณดื่มน้ำมากพอหรือเปล่า <laughs> ฉันดื่มมากจนจะลอยน้ำได้อยู่แล้วเนี่ย <laughs> แต่ฉันไม่ชอบน้ำเลย พ่อฉันพูดเสมอฉันไม่ชอบดื่มน้ำสุดท้ายเขาก็มีปัญหากับไต ฉันหมายถึงเขาบอกว่าน้ำทำให้พ่อจุกพ่อดื่มไม่ได้จริงๆคุณควบคุมการกินด้วยหรือเปล่าคุณออกกำลังกายบ้างไหม ฉันหมายถึงถ้าคุณทำอะไรไม่ได้จริงๆก็ให้เริ่มด้วยการ จอดรถของคุณ ไว้ไกลๆไกลจากประตูเยอะๆจากนั้นก็เดินเข้าร้านแทนที่จะรอให้ได้ที่จอดที่ใกล้ประตูที่สุดที่จะได้ไม่ต้องเหนื่อยมาก คุณดูแลสิ่งที่พระเจ้ามอบให้คุณอย่างดีที่สุดแล้วหรือยัง รถของคุณเต็มไปด้วยขยะหรือเปล่า คุณดูแลบ้านดูแลอพาร์ตเมนต์ดีหรือเปล่า คุณดูเป็นยังไงเวลาออกจากบ้าน คุณเคยมองไหมว่าฉันดูดีหรือยังฉันต้องออกไปเป็นตัวแทนของพระเจ้าหรือคุณแค่เดินไปหยิบอะไรก็ได้ออกมาจากตู้อบที่มันแช่อยู่ในนั้นมานาน3 วันแล้ว เรื่องแบบนี้ทำให้ฉันหงุดหงิดใจมาก มันเหมือนกับแปลกสุดๆถ้าไม่มีอะไรใส่จริงๆก็เอาไปเป่าลมอีกทีแล้วค่อยหยิบออกมา ฉันหมายถึงอย่างน้อยคุณก็ทำอย่างนั้นได้ คุณทำได้ด้วยความรักของพระเจ้ามาเถอะนาเราเป็นตัวแทนของพระองค์ในโลกนี้ เราเป็นตัวแทนของผู้ที่สูงที่สุดผู้ที่ยอดเยี่ยมที่สุดกษัตริย์เหนือกษัตริย์พระเจ้าเหนือพระเจ้าใดๆเราพระคัมภีร์บอกว่าเราเป็นตัวแทนของพระองค์ อย่าไปบอกคนอื่นว่าคุณเป็นคริสเตียนแต่กลับใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อย ให้เราทำเพื่อเห็นแก่ความรักในพระเจ้าคุณไม่จำเป็นต้องรอให้อยากก่อนลงมือทำได้เลยทำเพื่อเห็นแก่ความรักของพระเจ้า ทำเพราะคุณอยากเป็นตัวแทนที่ดีของพระองค์ เราต้องทำอะไรหลายๆอย่าง การใช้ชีวิตที่ดีต้องทุ่มเทหลายอย่างแต่มันจะช่วยไม่ให้คุณเบื่อ ล้มตัวลงบนโซฟา ฉันเบื่อจังเลย เห็นไหมทุกคนเข้าใจว่าฉันทำอะไรอยู่ <laughs> ใช่ไหมฉันไม่จำเป็นต้องไปอธิบายกับทุกคนแม้แต่คนที่ชมทางทีวีคุณเข้าใจดีรวมถึงคนที่บังเอิญมาเปิดรายการนี้กำลังทำแบบนี้พอดีเลย โอเคดูรายการวันนี้ให้จบและบอกว่าฉันได้รับพระพรแล้วฉันจะลุกขึ้น ฉันจะทำความสะอาดฉันจะจัดการบางอย่างฉันจะพูดสิ่งที่ดีๆออกมาดังๆฉันจะอธิษฐานฉันจะออกจากบ้านไปเป็นพระพรให้กับคนอื่นๆ รู้ไหมถ้าคุณมีพระเยซูในชีวิตคุณก็มีการบังคับตนในตัวเองแล้วฝึกฝนการบังคับตนที่มีนั้นมันเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้เกิดผลในฝ่ายวิญญาณที่อยู่ในตัวเราด้วยความดีต่างๆในพระคริสต์ แต่ถ้าเราอยากมีในสิ่งที่พระเจ้าต้องการเราต้องเห็นพ้องกับพระเจ้าเพราะฉะนั้นฉันอยากจะหนุนใจคุณ อย่าพูดว่า ฉันบังคับตัวเองไม่ได้หรือฉันไม่มีวินัยคุณต้องพูดในสิ่งที่พระเจ้าตรัสเกี่ยวกับคุณดังนั้นทุกๆวันเราต้องบอกว่าฉันมีวินัยฉันบังคับตัวเองได้
หนังสือของ จอยซ์ ไมเออร์ เป็นหนังสือที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนมากมาย และเป็นหนังสือที่ขายดีที่สุดทั่วโลก สนใจสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ ตามร้านหนังสือคริสเตียนทั่วไป หรือที่ 053 703 881
คุณมีความหมายกับพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์มากกว่าที่คุณคิด เราขอขอบคุณท่านและเพื่อนของท่านที่ทำให้พันธกิจนี้เป็นไปได้ เราเลี้ยงอาหารเด็กยากจนช่วยเหลือผู้ที่ขัดสนและประกาศเรื่องราวของพระเจ้า ติดต่อและเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ jmmthailand.net ดูรายการออนไลน์สั่งซื้อหนังสือและข่าวสารต่างๆ มาร่วมแบ่งปันความรักของพระเยซูคริสต์แก่คนทั้งโลกด้วยกัน รายการนี้ได้รับการสนับสนุนค่าใช้จ่ายจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์